สว่างนะครับ100 บาท นางสมหมายพ่องยุทธนะครับ100 บาทสทอดีตสทบุญซุ่มนะครับในครอบครัว100 บาท พอสมยศนะครับเทียนศรีนะครับบ้านพุทธกา100 บาท นายอ๋อยนะครับนางทองนะครับ100 บาท นางสองเมืองอาจเอี่ยมนะครับ40 บาท พอโอไม่เสมอ100 บาท คุณแม่คำผางนะครับข้องหยุดนะครับ100 บาท แม่น้อยนะครับพอย่านะครับ100 บาท แม่น้อยนะครับ แต่ครอบครัว100 บาท กับนายบุรีนะครับนางพนี100 บาทพออนันต์นางบุญจันทร์100 บาท นายพนมนางบัวเง่านะครับเดี๋ยวครอบครัว100 บาท นางนาดีนะครับนอสอ รัติการนะครับห้องสลับ100 บาท คุณเมอัญชลีนะครับย่ายแต่นะครับ อละอินนะครับ บ้านเกืองนะครับ100 บาท นางสาว ยับ